ดูวอลเลย์บอลสด ไทยพบเวียดนามช่อง โอ เอ็น อี สามสิบเอ็ด สดดูสดวอลเลย์บอล SEA V.League สองพันยี่สิบสาม ดูวอลเลย์บอลสด ไทยพบเวียดนามช่อง โอ เอ็น อี สามสิบเอ็ด สดดูสดวอลเลย์บอล SEA V.League สองพันยี่สิบสาม ดูวอลเลย์บอลสด เดินทางมาใกล้ถึงบทสรุปทุกอย่างแล้วสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง วอลเลย์บอลหญิง SEA V.League สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่สาม SEA V.League สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่สอง ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี จังหวัดเชียงใหม่ที่มีสี่ชาติร่วมชิงชัยประกอบด้วย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เวียดนามและไทย เป็นเจ้าภาพ ดูวอลเลย์บอลสด โดยเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม หกสิบหก เป็นการแข่งขันวันที่สองทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเอาชนะ อินโดนีเซีย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ และ ยี่สิบห้าถึงสิบหก สาวไทยซึ่งเก็บชัยชนะสองนัดรวดเช่นเดียวกับ ทีมชาติเวียดนามที่ชนะมาสองนัดรวดเช่นกัน ดูวอลเลย์บอลสด ในเกมที่ผ่านมาโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลสาวไทย กล่าวว่าเกมนี้ต้องชื่นชมการเล่นของทีมชาติอินโดนีเซีย ที่เล่นได้อย่างเหนียวแน่นขึ้นทำให้เรารุกทำแต้มได้ยากขึ้น ทำให้กระบวนการเล่นแต่ละแต้มต้องยาวขึ้นนิดนึงเราต้องพยายามให้เด็กเราเล่นกับเกมพวกนี้ให้เคยชิน ส่วนผู้เล่นหน้าใหม่ที่ได้รับโอกาสลงสนามเป็นเกมที่สอง ก็เริ่มปรับตัวได้ดีขึ้น ต้องปล่อยให้เขาได้สัมผัสเกมมากขึ้นเรื่อยๆ โดยมีรุ่นพี่เข้าไปประคอง เพราะการปรับตัวขึ้นอยู่กับประสบการณ์ในสนามด้วย เราต้องช่วยสร้างความมั่นใจให้กับพวกเขา สำหรับเกมสุดท้ายเจอกับทีมชาติเวียดนาม ยังเป็นเกมที่ประมาทเขาไม่ได้เราโฟกัสที่ตัวเราเป็นหลัก วางแผนออกมาสู่รักษาเกมเราให้ดี โค้ชด่วนทิ้งท้าย ดูวอลเลย์บอลสด ดูวอลเลย์บอลสด โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงไทย ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ อินโดนีเซียพบฟิลิปปินส์เวลา สิบห้านาฬิกาไทยพบเวียดนามเวลา สิบแปดนาฬิกา ดูวอลเลย์บอลสด แฟนวอลเลย์บอลกีฬาชาวไทยที่ไม่สามารถเข้าไปเชียร์ในสนามได้ ฝ่ายจัดการแข่งขันได้จัดทีวีจอยักษ์ให้ชมด้านนอก อีกทั้งยังสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ทุกแมตช์หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูวอลเลย์บอลสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า อินโดนีเซียพบฟิลิปปินส์เวลา สิบห้านาฬิกา ชมถ่ายทอดสด ไทยพบเวียดนามเวลา สิบแปดนาฬิกา ชมถ่ายทอดสด